ครับ ว่าเขาว่าเกินรับโนราไม้วะครับ
เออ
อ่า
พอเชื่อเฮ็ดกับรับโนราจัด
ไม่ได้จำกัน
เดี๋ยวเล็กเดียวพี่มดเขามารำเร็ว
กับ มาเร็วรับเร็ว
พี่มดนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เทืองเหมือนกันนะมารำเนี่ย 9 ปีที่แล้ว
นานเลยครับ โอ้จันนูนุ
ตั้งแต่ผมอยู่โรงเรียนไปจบปริญญาตรีแล้วนี่นะ มดเป็นผมอยู่โรงเรียนเจงอยู่เลย
เจงอยู่เลยว่ากัน
นี่จบ ได้พูดตุนนัดเด่นไปแต่มดก็ยังอยู่เลยยอด
อัน โอ้นี่นั่นในช่วงนาที
นั่นเนี่ยจบแล้วรากบีอันนี้
ร่ำรวยเลยนี่เรากล่าวอยู่นั่นอย่างเหลวนี่ว่าจะได้ปก
นั่นเลย นั่นเลย เนี่ยมาพบเร็ว
นี่ได้ปก
ถึงเดี๋ยวนรามดจะได้มารวมเล่นทิพช่องบททิพช่องกำปลัด
กับ
วันนี้ผมนาอาจารย์เทืองให้มาแต่งพอก นะครับก็คือการแต่งพอกก็คือการพาครูโมเปรียบเสมือนกับการพาครูโมได้ลำทิพช่องบททิพช่องกำปลัด
กับ
ตามที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนมา พอเราเล่นทิพช่องบททิพช่องกำปลัดครบแล้วตอนค่ำก็ได้ชื่นครูโม
กับ
นะมาพบกับลูกหลานนะมา นั่นแหละครับตามธรรมเนียม แต่ว่าก่อนนี้เดี๋ยวเราหันหน้าพี่น้องนะแต่ว่าเรามารายบ
บทเรกก่อน
ทเรก่อนหนึ่งหันหน้าไปหาครูหันหน้าไปหาศาล นะก็คือบทสรรเสริญคุณครูขาดไม่ได้
กับผม
นะครับ12บทนะเกิน ใหญ่คาดแต่ว่าเทปได้คืนได้นะหนังฮัก
เต็มเต็มเต็ม เต็ม
<laughs> เรียกใหม่ไฟรักเรียกใหม่ไฟฮักเรียวทางเปล่านะ
นั่นเลย
นั่น12บท12กำผัดกับอีกเรื่องนึง
กับ
นะครับ
ตึงนี่ก็
มาเรามาว่าบทกันน้องผมนะ
ตึงให้พี่หลวงขึ้นก่อนเลย
โอเลวจะกล่าวบทสรรเสริญคุณครูเอ๋ยงามเอ๋ย ใช่ป่ามังใช่ป่ามัง โอ้คุณ เสียงไม่ดีน้อง
ไม่ว่ากันไล่ขึ้นเลยบุกมาไล่ขึ้นเลย
ไล่คือเด้อเอา 7 ขึ้น
คุณไรละน้องคุณไร บ่าวเออ
โอ้คุณเอ๋ย
คุณไรพี่โตคุณไร บ่าวเออ
โอเลตะเวพระคุณครูนักเหมือนควังน้ำพระคงคา
โอ้น้องเอ้ยคุณครูนะนักเมื่อละกว้างน้ำพระคงคา
โอ้กลิ่นกลิ่นเลยมันแดง
แห่งตะนงมันแจง
โอ้เองเลวเลยมา
ไล่มา
เองเลวไว้เลยมา
ไล่มา
ก็ยังไม่รู้ดินและไม่รู้รุ่น
พอน้องเอ้ยไล่มายังไม่รู้ สิ้นละไม่โรสุด
โอวา10 นิ้วลูกจะยก
ลูกจะยก
แนว ดำเนินชั้นเซินจะไหว้คุณพระพุทธ
พ่อน้องเอ้ยดำเนินสรรเสริญจะไหว้คุณพระพุทธ
แล้วจำศีลภาวนา
จำตนงภาวนา
และนุปานา
พระนา
ยังไม่บริสุทธิ์
ริสุทธิ์
ไหว้พระเทียกลและสวดมนต์
พ่อน้องเอ้ยบริสุทธิ์แต่ไหว้พระเสียก่อนต่อสวดมนต์
ลูกไหว้พระพุทธพระธรรมเจ้ายกไหว้ใส่กล่าวใส่ผม
พ่อน้องเอ้ยทำเจ้ายกไหว้ใส่กล่าวใส่ผม
เราเล่นน้อยเร็วรำน้อยปีเอ้ย
เรามาลองดูแลกองแล พ้นเรก
แรกอดบีช่องบีช่อง
ฉันแล้วเรกควักเนื้อควักตัวกัน
เหนือจังเลยว่ะ
เล่นน้อยรำน้อย
รำใน
ให้ดีมีคนรัก
คนรัก
ให้ดีมีคนรัก
คนรัก
หยุดฟังให้ดีแล้วมีคนชม
งอน้องเอ้ยคนรักอายุรักพักให้ดีมีคนชม
โอว่ายกไหว้ใจกล่าว
ใจกล่าว
ใส่ผมใส่กล่าวใส่ผมโยไว้บังคมทุกราตรี
งอน้องเอ้ยใส่ผมย่อไว้บางคมทุกราตรี
โยเอ้ยโย
ไว้ตะน้องย่อไว้
โยโย
โยไว้
รู้ตานได้มาปลานี้
งอน้องเอ้ยย่อไว้คุณครูท่านได้ปราณี
มานั่งก็ซับก็เสียง
ก็
โอเลตะเวอร์ให้เกลียงดีวันนี้ข้าวคำรำกล่าวจิต
งอน้องเอ้ยไงเกลียงดีวันนี้ลูกนั่งกล่าวจิต
ออกกลางคืนแล้วลูกว่า
วายตะนงลูกจะวาย
ไหวพระเจ้าเจ้า
จันเจ้า
นูพระเลยเจ้าเจ้า
จันเจ้า
ว่าเจ้าจะไหวพระอาทิตย์
งอน้องเอ้ยพระจันทร์เจ้าและเจ้าเจ้าจะไหว้พระอาทิตย์
ส่วนบทส่วนบาท
บทเนบาท
พิษมังพลาดพลังลูกยังโรงพิษสิทธิ์หน่อยจะข้อความ
งอน้องเอ้ยร้องผิดผิดแล้วลูกข้อความขมา
ลูกมาก็ไปดู
ก็ตะนงไปด้วย
ก็ด้วยปัญญม
ปัญยม
แล้วก็ด้วยปัญญม
ปัญยม
โดนยกไปด้วยนะตั้งปัญญา
งอน้องเอ้ยปัญญมาสะสมไปด้วยความปัญญา
ก็จับก็เสียง
ก็
โอเลตะเวอลูกบางลาปัญญาลูกมามันน้ำไหล
เอ้ยบางราปัญญาลูกมาเมื่อน้ำไหล
ก็รับลูกก็เสียง
ก็ตะโนงก็เสียง
ชื่อเรียงดังกอง
ดังกอง
ชื่อเรียงดังกอง
ดังกอง
เหมือนคงจะว่านาตีล้อ
งอน้องเอ้ยให้ดังกองเหมือนของชวาล้อไม้
ลูกมานั่งก็สับก็เสียง
ก็เสียง
ไม่มีเสียงเร็ว
ไม่ปลื้อหวาแต่พี่หวา
นะ
เออ
ก็สับก็เสียง
รับเราก็เสี
โอเลตะเวอร์ให้เกลี้ยงใจไล่มาเหมือนโทธารา
งอน้องเอ้ยไงเกียงใจไล่มาเหมือนโทธารา
โอนเลววัดไว้
โอเลววัดไว
โอนเลววัดไว้
วัดไว้
รำไว้พระเทวดา
งอน้องเอ้ยวาดไว้รำไหว้พระเทวดา
มาอารักษ์ศักดิ์สิทธิ์นะ เทวดาดลจิตสุขติดสา
น้องเอ้ยรักที่เทวาดลจิตตัวติดพระ
ไว้ดังเจ้านามปีเอ้ย เจ้านามเจ้าเธอ
เจ้าทา
กุ้งวางมากว้างวาง
งอน้องเอ้ยเจ้าตาเมตตาพุ่มวางฟางไว้
นั่งเอาตนโตตน
ตนโตตน
ลูกนั่งเอาปลายมาโตปลาย
โตตนลูก
นั่งเอาปลายก็มาต่อปลาย
เมตตากุ้งวางกว้างวาย
กว้างวาย
ยกนานเบื้องพระใหญ่เบื้องกว้าง
งอน้องเอ้ยมากว้างวายจะสร้างอัดเบื้องซ้ายเบื้องขวา
เร็วว่าโอ้โอ้ โอ้ว่าครูเอ้ยครูร้อนแล้วได้เดือนร้อนแล้วแม่เออโต
โอนานาน้องครู
สอนรำซะเดืองเยืองก่อนก็มาตองอาน้องเอ้ยเยืองก่อนว่าตอง ละน้องเยืองก่อนก็มาโตงา
ก่อน ว่าครูเอ๋ยนะว่าครู
วอนครูเอ๋ยนะว่าครูสอนรำพระเดืองก่อนก็มาโต
ซาเดืองเยืองก่อนมาต้อง
งา
รักที่ก็แล้วปี ในปีทำนวครู
เด้น้องเด้ทำว่าครู
นี่เลปี นี่ทำนวครู
ทำว่าครู
โนราเทืองนู่นแลครู
ปอครู
นั่นแหละครูร้อน
เด้นี่ครู
ครูนั้นครูสอน
โนราเทืองนู่นแลร้อน
ครูเทืองแกสอน
เทืองแก
ที่เราทำระเดือง
ธรรมานังสะเดือง
เดทำสะเดือง
เยืองเดเยืองก่อน
ว่าเยืองนั้น
เยืองนี้เยืองก่อน
นี่ต้อง
ว่า
ตอนนี้ต่อมา
นั้นโตงา
ครูร้อน
ครูสอน
ร้อน
ครูสอน
ระเดือง
สะเดือง
ระเดือง
ซาเดือง
เยืองก่อน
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 เยืองก่อน ต่อมา
โอ้ครูเจ้าเอ๋ยนวครูร้อนแล้วระเดืองร้อนต้อง
งอวรำทานิครูสอนรำสะเดืองเยืองคอนก็มาโตงาว่าน้องเออเยืองคอนว่าโตงา
ละน้อง
เออว่าเดืองคอนก็มาโตงา
ว่าครูเอ๋ยนะ
ครูร้อน
รำสะเดืองคอนก็มาโตงา
ครับ
ยกขึ้นนะพร้อมๆมาน้อง
ยกขึ้น
เอาหนึ่งสองสามไปใส่มันอีกวิท อันนาแม่วาดเล่แม่วาดไปไหนแล้วอ่ะ อย่ารับแม่อย่ารับโดราเล็กอย่ารับแม่เอ้ยถ้าว่ารับแม่ตัวเดียวเราเลิก เอ้
ครับ
เล่หนูรามอดเขารำว่าเรานี่
โอ้
นะเรานี่เสียงไม่ดีเท่าที่ควร นี่ถ้าเล่นหมดควรเสียงดีแต่นี้เลยได้ไหมนะ มาพึ่งง่ายคายพึ่งง่ายคาย
แนะนำตัวตะยิดนะพี่ต่อ
เอาเลยน้องเลยน้อง
ครับก็อย่านะครับ10 นิ้วน้อยๆมโนราน้องมอดธนากรเส้นชายนะครับชื่อเล่นชื่อมอดนะครับ
ครับ ครับ
กบานอยู่จังหวัดกระบี่อำเภอลำทับ
มอด โนรำทับ
ครับผมก่อนซิดปอเทืองและกับและสมัย9 ปีที่แล้วกานี่เมมาอยู่นี่สงขลา
นี่แม่มาแพ้รักใช่ไหมช่วงนั้น
ไม่ใช่ปล่อยรักเลยนี่ ไม่กระบี่ ทันทีนะโรราทุตัดนี่เผือนเลย
เพื่อนกันเนอะ
สมัยก่อนนัดพร้อมๆกัน
แต่เล็กก็โลแล้ว
โล่เละแต่ก่อนโล่เละแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังโล่พี่น้องครับ
โลโลโล นะ
นะครับก็ฟักเหนือฟักตัว อะไรครับแหม ขวดเล็กๆขวดเขียมไม่เคยเข้าดุม
<laughs> นี่เป็น
อ่ะ
ปีน้องกับยายน้อมได้เลย
ใจเหลา
โอ้ยสักคิดตึกไปห้า
ไม่ได้
<laughs> ครับ
ไม่ได้
ก็
ไม่ได้
ตอนนี้ก็
เหมือนไก่ผมนึกถึงเลย
เดือนนกติดของตัวเองแค่โรงเดียวที่เลือกเป็นวัดพระทำไม่ได้ก็เลย
อ๋อวันปลา
ก็มาเที่ยวกับพอเทืองสักโรงพี่น้องครับกับฝากเหนือฝากตัววันดาพ่อแม่พี่น้องบ้านซ้ำกองไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับรับรางวัลได้เลย
รางวัลได้แล้ว ในทำสักโคนี่แหละก็เดี๋ยวปลดเครื่องแล้ว
ไม่เลยถ้าเองเลยห้ามโทษ
ไม่ นู่นเลยจะโทษได้ต่อเมื่อนายเคยตรงกาจะละวันนู่นเลยมันโทษได้
จบ 12คำปรับนั่นแหละโทษได้
ต้องจบนู่นเลย
มันมาไป
เดี๋ยวเล่นโนราหมดป่าบทขูดซ้อนว่านะ
ผ่าบทกุดร้อนนี่มาปลอมๆมัน
เดี๋ยวให้ น้องหยุด
วางกันคนคำคนโคตา
กับน้องนนท์อันนี้น้องหยุดนี่กะ
ว่ากันกดโก้
ว่าคุณโก้กันก็ได้
วางกันคนโค
ว่ากันโก้
คุณโก้
เราต้องเล่นกับเค้กอ่ะ
มาเราเล่นภาษากระเบี้ย
เฮ้เราตำว่าเพื่อนนี่มันผู้โจ้นี่เรา
มาเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มาน้อง
ข้ามคอเดียว เอาเก้าอี้มาว่าขึ้น
เก้าอี้ไปยืนนะน้อง
แต่ว่าตึงว่าตำปัดเปลือกก็ยังอยู่ช่วยนะเมนะ
หยุด
อยู่จะตำปามาทานเลย
มีการโห้ให้กำลังใจกัน ไม่เปลือยไปหน้องก็เละ โนรามอสจะคุมแล้วนี่เต็มเวทีเลยคนเดียว
โอ้นี่ ไม่ใช่ว่าได้เห็นกันง่ายๆนะครับ
นานเลย
ปัดเปลือ
ตารำโบราณนี่
โบราณนะ
รำไม่ได้รำไม่เป็นกับเปื่อนรำตารำไม่รำไม่รู้จักแต่ตาดำได้ร่างตาแต่เละโอ้
นั่น
ครับ
ถึงนี่น้องหยุดว่าทีว่าจุกหนูไรแต่จุกพกพาแล้วนี่
นั่นเลย
จาน
อีบวชเป็นพระอะไรไม่รู้ทึกต่อใดของใจลาว
ใช่
3 วันเท่านั้นในบวชนะ
เอาเลย
อยู่นั่นมาได้ก็ใจพอ
นี่ใครอยู่ไหมอ่ะ
โอเคใคร
เข้าใจผมว่าปีนี่แหละ
โอเคพอไม่ก็
บอกของใจพอถึงนู่นน้องนุ่นครับไปโรปีหน้าปีไหนจะตัดจุกปุกพา
อ๋อ
นะเอาเดี๋ยวไหนน้องมดมา
อะไรอ่ะ
ว่าบด
จับว่าบทครูร้อนก่อนครูร้อน
ว่าบทอะไรล่ะ ทรูไม่ตรงเป้ถึงผีต่ำๆนี่ต่ำยาเอาหน่อง
นี่ให้ใครหรือไม่คนนี้
ให้แล้ว
เอาไว้แล้วนะไม่บักคูก็
เอ
ทำเรือแล้วนอนตาคนแต่ขึ้นทำเรือมันแล้วนะ
จอมหยุด น้องหยุด
ฮะ
แต่คืนหนูรับไปเจอพอพ้นตกไปความว่าฉันเอาคดมากลางเลย
และแม่ว่าเราก็เอนอนในบ้านตาโลกว่ะ
ไอ้ยะ แม่วะลูกข้ามานอนในบ้านตันลูก เราไม่ปลื้มแม่นอนตรงนี้ก็ได้
ตามใจเขาไว้นอนปืนโนรานี่เลือกไม่ได้
เหลือไม่ได้
เนี่ยแต่เหล็กลำบากมาดีเลยแต่เหล็กโร่งมันไม่บายมันนี่ที่ละ
จ่าย
มันติดผืนดินนะจริงถ้าคนตกชันเหล็กขึ้นนะว่ายกขึ้นกันตั้งโร่งนะวะ <laughs> ลำบากเนี่ยแต่งตัวเทียมเจ้าก็ว่าแล้ว
กินข้าวเตรียมมา
กินข้าวเตรียม
เดี๋ยวมา
แต่วันนี้ยูก็ปูดานให้กินแล้วไม่ตำเรก
บูดานได้แล้ว นะคืออย่างหน่อยยกไอ้ครูโม่สู้ขึ้นมันตะกี้นะ
นั่นเนี่ย
นั่นเลยนี่โนรานี่ก็คือจำลองตามตำนานพี่นะนี่ชัดกรามีกระเชงมีเพดานนี่
โอ
นั่นเล้ยตามตำนานนวลทองสำลีทุกรอยเพ่
โอ้นั่นโอ้
นั่นเลยนั่นนะนี่
ทุกลอยไปติดถุงน้อย
มีผนักมีอะไรนี่ความรู้เพ่แล้วนี่จดไว้มั้งนะ
อ๋อนั่นโอ้
แม่นวลทองสำลี
และใจเลยเมนูตอนนั้นได้ทุกลอยเป้อะพี่ต่อ
ก็กินเกสรดอกบัว
กินเกสรดอกบัวเพื่อต้องลอยแพ
ก็ว่ามีทองไม่มีพอเลยฮะหลับไม่ได้เป็นเรื่องเดียวว่าพิศีลธรรมพนันเลยฮะตำนานโนรานั้น
อ๋อก็คือถ้าว่าโลกาจัดตองไม่มีจ้ามีไม่มีพอไม่มีเมนี่ถือว่าไม่ดีในแผ่นดิน
ไม่ดีไม่ดี
ก็เลยพอกะ
ลอยแพ
อ๋อ
ตำนานหนึ่งว่าไปเล่นชู้กับทหาร
เล่นกับก้อยอ่ะเล่นกับก้อยอ่ะ
ไม่รู้ อย่าเล้งมันนั่น นะ ลอยแพ ถึงนี้ยังอะไรมั่งอะแพอ่ะ
มีอะไรมั่งอ่ะ
การยังชัดขาเนี่ยโรคผื่นไป
อ๋อ
ยังชัดขาโรคผื่นข้างบนหลังคาแพก็มีกระเชงเป็นหลังคา
ครับ
ใต้เชงมีเพดาน
ครับ
กันร้อน
โอ
อืม
นั่นแหละคือ้ตำนาน
ซึ่งการล่ำลึกเอามาไว้ในโรงครูหมดเลย
จำลองน้องถึงโลบแพกันยิ่งมีเนี่ยผนัก
มีผนักสี่ด้านสี่มุมอ๋อ
โลบสี่ด้านสี่มุม นั่นแหละน้องถึงหยุดลอยแพแล้วอาหารการกินไม่มีอัน
อ่า
น้องมอดว่าเขากินอะไรอ่ะ
กินอะไรอะคะ
กินควันโถกควันเทียนนี่เลยน้อง กินไข่กินชาวาลาดอกไม้ไข่เนี่ย
อิ่ม
ไม่รู้ยิ้ม
กินเทียนเนี่ยที่ครูหมอลงมาถึงได้กินเทียนเขาเลยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ้างอิงมาจากตำนานโนราหมดเลย
อ๋อ
และไม่พอปากเหรอ
ก็ไม่มีอะไรกินนะน้องทุกลอยแพไม่มีควังแม่น้ำยันยาวอยู่ในก็ลอยไป
โอ้รู้จ้าดแล้วก็ว่าหนังสือเรา
มาต้องบอกพี่หน่อยเข้าใจไม่ใช่ใส่ ไม่รู้แหละ
ตึงตีได้เอาไอ้เรื่องราวนั้นมาไว้ในโรงหนูราทั้งหมดเลยเหรอ
กาเขาเอาอำนาจมาสร้าง เป็นเนี่ย ความเป็นโนราเนี่ย
เป็นบทเป็นกลอน
อ๋อเป็นบทเป็นกลอนจนถึงปัจจุบันนี้
นั่นแหละ นั่นลอยเพนเป็นนนทสำลี
ต้อง ทำรำลี
จำลอง
เด็กว่าไอ้
มาจำลองเป็นโรงโนรา มันมีพิธีมากโนราพี่น้องเออ
จาน
ใส่ต้องเศร้าวัวบัวกลาวบางแห่งต้องมีตำนานลุยควายเดี๋ยวต้องครองห้องเท่งเค
นั่นเนี่ย
นั่นแหละมีที่มานะ
ตีมาเลยก็ตีปอย
ที่มาที่ไปครบ3 ปีครูหมอไม่ใส่ต้องเศร้าวัว
ใช้ต้องซักว่าพี่ต่อ
กาพนีนะ
เป็นเอา
เป็นเอา
ไม่ใช่เราไอ้กว้างกลลูกโคได้ปะ ว่าเขาเตรียมอุปกรณ์เราเล้งกันเหรอ อ๋อมินควันเป็นเศร้าวัว
มิดกวนอ๋อกวนตรงซาหัวดิ
3 ปีแล้วเขาไม่ได้อาบน้ำราแต่อยู่บนหิ้ง
คือว่ามันดี เพราะว่าแม่นวลทรงสำลีเกิดใจหน่อยมาแล้วใช่ไหมล่ะ
นั่นเนี่ย
จัดซ้อนในรำริบช่องตาพอรำริบช่องตาเด็กมันไปรำในบ้านในเมืองไง
โอ้นั่นโล
พญาไส้กวาดกวาดกระรูว่านี่ล้านเองใช่ไหมล่ะ
จาน
พระราชทานสืดให้จุดโนรานี่คือจำลอง
อ๋อ
อยู่ว่ากษัตริย์ตอนนี้
อ๋อนี่เครื่องประมานี่เครื่องมามากษัตริย์เหรอ
ใช่
อ๋อเตตัวว่าเต็งตัวเทียมเจ้า
นั่นแหละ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 ถึงที่นี่
โอ้ ทึกตีปัดหรือ
ถึงพ่อว่าเขารู้ว่านี่ล้านตนนะตั้งให้เป็นคุณสัตตาปั๊บ ไปตามแม่นวลทองสำลีล็อกมาที่เพ่นู่นแหละ
อ๋อ
แกล็อกมาอ่ะ
ไม่ลบเลย
ไม่ลบกลับไปครองหงมา
โอ้ไปโครงมาแล้ว
ไปครองหงมา
ถ้าเป็นเจ้าจะก็ไม่ลบกับยิกจันหมาซอย
นั่นแหละนั่นแหละ
ฝากรุ่นจังมา
พ่อว่าครองมาแล้วไม่ลบ
โอ้แม่โอโรตั้งนานเลยเต๋อ
พ่อว่าคลองมา
โอโรตั้งแต่กันยานั่นหรอ
พ่อคลองเลวไม่ลบ จะจับอะไรนะระหว่างทางมีเคเขาเรียกว่าแทงเค
โอ
เคมาคว้างคล้องคว้างทางอยู่
จะได้จับเหลืองเตะเคขึ้นมาเนื้ออ๋อ
นั่นแหละ ตำนานมันมีนาบ้านเรากับแทงเคกับพุกปาตัดจุกกันเท่านั้นแหละ
ตำนานมัน อ๋อ
นั่นแหละพ่อว่ามาถึงบ้านถึงเมืองแล้วบางแห่งว่าพิสูจน์ตัวเองก่อน
ไปรูดรับหรือ
ต้องไปลุยไข่ก่อน
อ๋อว่าตัวเองอย่างบริสุทธิ์พุทธพร้อมไม่ทำผิดบนทินไร
นั่นแหละ ไม่ได้พิษลุยไข่พานเซ็ตมาสะวัวบัวกลาวจุบตะกาหลังน้ำไหม
อ๋อ ก็เหมือนกับว่าได้เกิดไม่ปานนั้นเนอะอ๋อ
ได้เกิดไหมนั่นแหละตำนานของพนัน
ประมาณนั้น
นั่นนะจดไว้มั้งจดไว้มั้ง
จดไปเร็ว
จดไว้แล้ว
จดไปนานเร็วแหละ
เอามาเรามาวะนี่ใจเรา
มาว่าครูร้อนนะ
อัน นี้คาย อันนี้คายอันนี้คายไม่โหลดไม่โหลดนั่นแม่นะ
คนเล่นร่างเรานั่ง
โอ้ครูเจ้าเอ๋ยและครูสอน ถึงแล้ว เสียงไม่ดีแล้ว ซาเดืองเยืองก่อนเข้ามาต้อง
นะน้องครูสอน
มาเสียงอะไรหมอเดิมมาเถอะ
เยืองคนเข้ามาต้องอาและน้องเอ้ยเยืองคนละต้องอาละน้องเอ้ย
เดืองก่อนละทองอา เยืองก่อนละว่าตองอาว่าครูเอ้ยว่าครูสอนละซาเดืองก่อนละว่าตองอาแล้วครูสอนให้บ่าวเขียนหนังสือปีนา
ว่าเขียนตาน้องเขียนหนังสือ
แล้วเดเดครูสอนให้เขียนหนังสือแล้วอาดือครูสอนมโนรา
โอนานาน้องหนังสือ อาหรือครูร้อนและมโนรา ว่าครูร้อนและมโนรา
งอว่าครูสอนโพกผ้า สอนตรงเด็กแก่โพกผ้า สอนข้างให้ส่งกำไร
โอนานาน้องและพกพา
ว่าสอนข้างให้ตรง
และว่ากำไรและน้องเอ้ยตรงและกำไรและน้องให้ตรงและว่ากำไร ว่าครูร้อนและไงผู้ฟ้า ร้อนกาและไงตรงกำไร
น้องเออ